อ่ะลอง
นี่คือเหยื่อ
จะดีเหรอพี่
ดูทำเขาดิ
หยุดก่อน เฮ้ย อะไร เฮ้ย เฮ้ย
จะลองทำไมเนี่ย ไอเนี่ยก็ไปนำน้อง
เป็นใครเนี่ย
เป็นบุหรี่ไง มันไม่ดีน้องรู้ไหมว่าในตัวพี่มีสารอะไรบ้าง นิโคตินทา
เฮ้ยอย่าหยุดเลยเงียบเลยเฮ้ย เขาไม่กลัวแล้วจะไปบอกเขาทำไมวะ
ผมไม่เอาแล้วครับพี่
ออกจากแก๊งพวกเราไปเลย
ผมยอมออกแล้วกันพี่พี่อยู่ไปเถอะหรือไม่พี่มาอยู่กับผมไหม
ไม่ไปหรอกจะอยู่เป็นบุหรี่แบบนี้แหละ
เออชอบโดนดูดอ่ะ
ผมไม่เอาแล้วพี่ มัน guilty อ่ะ
guilty แปลว่าอะไรวะ
ที่มันสนุกสนุกอะพี่
อ๋อนั่นมัน happy
แต่งตัวแนวๆหน่อยอย่างเงี้ยหัวฟูๆอ่ะ
นั่นมันอินดี้พี่
โยโย่ ปัญหาชีวิตนั้นมีแต่ความเครียดส่วนโลกให้ต่างๆก็ไม่ต้องไปซีเรียสแถมสูบและเพิ่มความเท่ได้
อ้าว แล้วจะรู้ไหมเนี่ย guilty แปลว่าอะไร
รู้สึกผิดอะพี่
อยากจะรู้นะว่าโรงงานที่ผลิตบุหรี่เนี่ยเขาจะ guilty กันบ้างหรือเปล่า
สูบเลย
ถือว่าเข้าสังคม ใครๆเขาก็สูบ
รออะไรอยู่ หยิบขึ้นมาสูบเลย
ใช่สูบเลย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 สูบ
เลย
แข็งไว้น้องเดี๋ยวมันจะไม่แข็ง
เดี๋ยวน้องของน้องจะไม่แข็งเอานะครับ
ผมไม่เอาแล้วพี่
อ่ะงั้นบุหรี่ไฟฟ้า
โอ้โหอันเนี้ยหนักเลย สารเคมีมากพอๆกับผมในบุหรี่ไฟฟ้าก็มีนิโคตินและสารพิษอุ้ย ลืมใส่ ในบุหรี่ไฟฟ้ามีนิโคตินและสารพิษอื่นอีกมากมายซึ่งมีผลต่อปอดทางเดินหายใจหัวใจหลอดเลือดหายนะสุดก็มะเร็ง
พี่
รู้ความจริงขนาดเนี้ยคิดเอาเองแล้วกันครับ ความจริงที่บุหรี่ไม่เคยบอกคุณ